สวัสดีครับ อยู่พวกเราไปด้วยกันนะครับผม ในทริปนี้พวกเราอยากจะไปเที่ยวกันสักครั้งหนึ่งไปกางเต็นท์ก่อนที่จะเข้าหน้าร้อน โดยพวกเราพยายามหาที่ใกล้ๆกับกรุงเทพให้มากที่สุด และในทริปนี้เราเลือกเป็นที่นี่ครับ เจ็ดคด-โป่งก้อนเส้า นครนายก ด้วยความที่รถของเราเนี่ยยังอุปกรณ์ยังไม่พร้อมทริปก็จะรุงรังนิดนึงนะครับ เราก็จะใช้เป็นสายรัดก๊อกแก๊กนะครับ รัดกระเป๋าของเราแทน รัดเต็นท์รัดอะไรไว้ด้วยนะครับผม เอาเท่าที่เราพอจะขนไปกันได้ แบบไม่ลำบากมาก แล้วก็รถสามารถไปได้คล่องตัว เส้นทางที่เราเลือกใช้ในวันนี้เริ่มจากที่ พันทิพย์งามวงวานนะครับ วิ่งออกเส้นงามวงวาน แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกวิภาวดี โดยในเส้นทางนี้เราหวังว่าเราจะหนีรถติด หนีการจราจรที่แน่นเอียดนะครับผม เพราะว่าอาทิตย์นี้ที่เราไปเนี่ยมันเป็นวันช่วงมาฆบูชาพอดี เป็นวันหยุดยาว 3 วันทำให้เราต้องหลีกหนีเส้นทางนะครับ จากตรงนี้โดยเลี้ยวซ้ายขึ้นลำลูกกาคลอง 5 เพื่อไปออกตรงรังสิตนครนายก และด้วยความที่อากาศมันร้อนมากนะครับผมในวันนั้นทำให้เราต้องพักรถสำหรับเพื่อนๆนะครับที่คิดว่าอยากจะขี่รถท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็แนะนำครับผม ติดน้ำติดของหวานไว้สักหน่อยนะครับกันตัวเองแบบเป็นลมแดด หลังจากขี่มาได้สักพักหนึ่งพวกเราก็แวะเติมน้ำมันกันที่ปั๊มนะครับผม โดยในรอบแรกพวกเราก็เติมเต็มถังเลย จะมีน้ำมันค้างอยู่แล้วก็เติมไปแค่ประมาณ 80 บาท แล้วก็ขี่ไปอีกสักพักหนึ่งพวกเราก็แวะทานก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วแหละพักกินข้าวก่อนครับผม เหลืออีกประมาณ 59 กิโลเราจะไปถึงเจ็ดคดกันละ ฝ่ารถตนรถติดมาอู้ร้อนก็ร้อน
รสชาติของเขาก็อร่อยใช้ได้ครับ คนมาร้านเรื่อยๆเลย แล้วก็มีพวกพี่ๆที่เขามากันเป็นกลุ่มนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มากันก็มาแวะที่ร้านนี้ด้วยเหมือนกัน ด้วยความที่เส้นรังสิตนครนายกเนี่ยครับ มันเป็นเส้นที่หลายๆคนเนี่ยมักจะใช้เส้นทางเนี่ยเพื่อเดินทางไปท่องเที่ยว ในเขาใหญ่ในนครนายก พวกน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้วันที่เราไปเนี่ย รถก็เยอะนะครับผมบวกกับมีบ้านงาน นะครับที่จัดงาน เลี้ยงงานแต่งงานอะไรของเขาเนี่ยป่าปลายนะครับผมแล้วก็มีจุดที่ทำถนนเนี่ยเป็นบางช่วงนะครับทำให้การจราจรเนี่ยก็กลายเป็นว่าคับแคบกว่าเดิมอีก พอพวกเราจะหลุดจาก แยกเทพรักษ์มาเนี่ย ก็ใช้เวลาพอสมควร แล้วก็พวกเราก็มาติดตรงแยกบางอ้ออีก ซึ่งแยกนี้เป็นแยกที่รถมีปริมาณรถสะสมเยอะมาก เพราะว่าแต่ละคันเนี่ยมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองนครนายกกันทั้งนั้นนะครับ ส่วนของพวกเราเนี่ยเราตั้งใจว่าจะแยกเลี้ยวซ้ายขึ้นไปที่ แยกบ้านนานะครับผม เพราะว่าปลายทางของเราคือเจ็ดคดเนาะ ในวันที่เราไปเนี่ยครับผมสภาพต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยมันก็ใบไม้ร่วงมาหมดแล้ว ภาพทิวทัศน์ที่เราเห็นเนี่ยก็กลายเป็นสีเหลืองนะครับผม แอบมีฝนนิดๆนะฮะอะไรประมาณนี้ แต่มันก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามอีกแบบนึงครับผม กับการเสพธรรมชาติในรูปแบบนี้ สองข้างทางเนี่ยมันจะมีลำคลองลำอะไรอยู่นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ เป็นช่วงที่จะเข้าหน้าร้อนแล้วเนี่ยน้ำในลำคลองเนี่ยแห้งหมดเลยนะครับแม้ว่าชาวบ้านจะเอาหินเนี่ยมากั้นเป็นฝายเล็กๆๆๆเพื่อช่วยชะลอน้ำแต่น้ำในจุดเนี่ยก็แห้งหมดเลย แล้วยิ่งช่วงที่เราขี่รถผ่านที่เป็นลำห้วยจริงๆนะครับผมโอ้โห น้ำมันแห้งทั้งหมดเลยแต่ก็ยังดีครับผมที่เราขี่กันมาสักพักหนึ่งเนี่ยเราเจอกับฝนที่เพิ่งตกลงไปทำให้อากาศที่มันร้อนอยู่แล้วเนี่ยมันเย็นลงมาบ้างนะครับ สำหรับใครที่เที่ยวช่วงหน้าร้อนเนี่ยบางทีก็อาจจะเจอเซอร์ไพรส์นะครับเป็นฝนตกลงมาด้วยนะครับผม ก็แนะนำว่าให้พกเสื้อกันฝนไว้บ้างก็ดีนะครับของเซเว่นก็ได้ตัวละไม่กี่บาท
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
พวกเราก็ขี่กันมาถึงทางเข้า อุทยานแห่งชาติเจ็ดคดแล้วนะครับผม ในส่วนของตรงเนี้ย มันจะเป็นทางขึ้นเขา พวกเราก็ใช้เป็นเกียร์ต่ำในการไต่ขึ้นเขาไป สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาถึงเจ็ดคดแล้ว การใช้เส้นทางเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางลาดชันขึ้นเนินขึ้นไปนะครับผมอาจจะต้องใช้ความเร็วที่เหมาะสมนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของเราเอง สองข้างทางก็เต็มไปด้วยป่าที่ใบไม้ร่วงกันหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าหน้าฝนเนี่ยผมว่ามันต้องเขียวชอุ่มแล้วก็สวยมากกว่านี้แน่ๆ เอาไว้มีโอกาสผมจะมาตรงนี้อีก จนเมื่อเรามาถึงทางแยกนะครับผม จุดนี้เป็นจุดเลี้ยวซ้ายนะครับผม ขึ้นไปบนจุดชมวิวผานางอาย แนะนำเลยครับว่าถ้าใครมาแล้วให้ขึ้นมาตรงนี้สักประมาณช่วงเย็นๆ ทุกคนจะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากแน่ๆครับผม แต่พวกเรามาในช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามซึ่งแน่นอนว่าอากาศมันยังร้อนอยู่
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something
ถึงแล้วครับจุดชมวิว
บ้าบอหน้ามันอยู่ข้างล่างเห็นไหมน่ะ
ก็เรามาจุดชมวิวก่อนไง
เอ๊ะอุ้ยอันนี้
มาถึงจุดชมวิวแล้ว กว่าจะขึ้นมาได้อาจเกียร์2เกียร์3มาตลอดอะเอ้ยเกียร์1 2 1 2 1 2คุ้มค่า ดูดิ ก็วิวประมาณ180องศาเนาะเดี๋ยวถ่ายให้ดู สำหรับใครที่มากางเต็นท์แถวนี้ก็ขึ้นมาจุดชมวิวได้นะครับ เดี๋ยวดูกัน เนี่ยครับ ขึ้นสะพานไม้อันนี้ไป
ไม่ต้องขึ้นมาหรอกอันตราย
อันตรายตรงไหน ผมเดินได้
โอ้ยทำไมก็ลองรู
มีรูผมก็เดินได้ <laughs> ดูเนี่ยครับ วิว180องศา เป็นไงที่รักเย็นไหม
จะถ่ายต่ำๆไม่ได้เหรอนี่เตี้ย
ไม่ได้
ถ่าย MV ไม่รู้จักเหรอ
หลังจากพวกเราใช้เวลาตรงนี้สักพักหนึ่งพวกเราก็รีบลงไปที่จุดกางเต็นท์ของเจ็ดคดเลยนะครับ เราก็มาลงทะเบียนกางเต็นท์ที่ จุดลงทะเบียนก่อนนะครับ
แต่ต้องอัพเป็นคนเดียวนะครับ
พอดีหลานเพิ่งส่งมาให้ในคลิปเพิ่งมาเห็นค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยส่งเข้ามา
ลงทะเบียนหน่อยครับ มีสมุดพาสปอร์ตเหลือไหมครับ
มาถาม
เอาเล่มหนึ่งครับผม
บัตรประชาชนนะ
ได้ครับ
กลางคืนอากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ
25 องศาได้อยู่ครับ แต่จะน่าจะต้องร้อนเรื่อยๆแล้วครับ
ใช่ค่ะ
เพราะอากาศมันร้อนเรื่อยๆ
ค่ะ
เราจะเสียค่ากางเต็นท์เป็นค่าบริจาคให้กับอุทยานนะครับผม ของผมบริจาคไปประมาณ150 บาท แล้วก็ซื้อสมุดตาประทับอุทยานมาอีก150 บาทครับ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย เราก็ขี่รถวนไปตรงจุดกางเต็นท์นะครับ ทางอุทยานเนี่ยเขาจะมีจัดรถเข็นไว้ให้พวกเราด้วย เป็นรถเข็นเพื่อให้ลงของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อเข็นเข้าไปในจุดกางเต็นท์ให้เราปักสมอนะครับผม ถือว่าดีนะครับผมสำหรับใครที่มีของเยอะๆแล้ว ไม่ได้เตรียมรถเตรียมอะไรมานะครับ อย่างพวก camper ที่ camp car อะไรพวกนี้นะครับผม พวกเราเลือกปักสมอตรงข้างอ่างเก็บน้ำนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆก็สามารถเลือกจุดนี้ก็ได้ หรือจะไปเลือกในจุดเป็นโซนป่าก็ได้ครับผม อากาศก็เย็นลงหน่อย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
นั่นแหละเสมอนั่นแหละ
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
เนื่องด้วยว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้เตรียมของสดกันมาเลยทำให้เราต้อง พยายามมองหานะครับผมตลาดนะครับใน Google Map ดูว่ามันมีตลาดสดใกล้ๆแถวนี้ไหมหรือมีตลาดนัดอะไรใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่า พวกเราก็ได้ปักหมุดนะครับไปที่ตลาดนัดบ้านชะอมนะครับผมห่างจากเจ็ดคดเนี่ยประมาณเกือบ20 กิโลได้ ก็ถือว่าขี่เล่นชมวิวไปเรื่อยๆครับผมโดยตลาดนัดชะอมเนี่ยครับก็มีของให้เลือกซื้อได้พอสมควรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผักเป็นเนื้อเป็นของทานเล่นเป็นน้ำก็สามารถเลือกซื้อจากตรงนี้ได้เลยสำหรับผมก็ได้มาเป็นชุดหมูกระทะนะครับผมในราคา 160 บาท 1 กิโลเนาะแล้วก็ของทานเล่นอีกนิดหน่อย ในส่วนของเจ็ดคดเองก็จะมีร้านสวัสดิการให้บริการพวกเราอยู่นะครับ ภายในก็จะมีจำหน่ายน้ำแข็ง น้ำอัดลมข้าวสารอาหารปลากระป๋องที่เป็นของแห้งนะครับผมแต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ขายให้เรานะครับผมอันนี้ก็เป็นกฎข้อห้ามของอุทยานเนาะในส่วนของอุปกรณ์กางเต็นท์ก็มีให้เลือกเช่าอยู่หลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เบาะรองนอนหรือแม้แต่เตาถ่านก็มีนะครับผมโดยเราสามารถจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าเงินโอนก็ได้นะครับผมมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการถึง2 ทุ่มเลย
ร้อนไหมจ๊ะ
ร้อน เขามีเต็นท์ให้เช่าไหมที่นี่ มีใช่ไหม หลังเท่าไหร่ <laughs> กินเยอะแท้
3
300
อุ๊ยเหมือนเลย
อะไรอะ
เกี๊ยวหมา
พอตกค่ำมาสักหน่อยนึงพวกเราก็เริ่มตั้งโต๊ะเพื่อจะรับประทานอาหารเย็นกันแล้วนะครับ
ตอนนี้ที่เจ็ดคดก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับผมเป็นเวลาตอน 2 ทุ่มนะ เดี๋ยวเรากินเป็นสุกี้กันวันนี้ ไป ขี่รถจากเจ็ดคดนะครับออกไปตรง ตลาดข้างนอกมั้งกี่กิโลนะ10 กว่ากิโลกับ20 โลเนี่ยมั้ง
4 กิโล
ประมาณ14 กิโลนะครับผม ไปเพื่อไปตรงตลาดนัดของชาวบ้านนะครับเราก็ไปอุดหนุนเขา อันนี้ก็ได้มาเป็นชุดหมูกระทะ160 บาทแต่เรากินเป็นแบบสุกี้นะจิ้มจุ่มกันไป ตอนนี้สมาชิกก็มากันหลายเต็นท์มากเลยนะครับผม แต่ว่ากระจายห่างๆกันไปเนาะประมาณนี้
โดยคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงในคืนวันมาฆบูชา วิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับที่พวกเราเห็นเนี่ยโอ้โหพระจันทร์สวยงามมากครับในวันนั้น เป็นพระจันทร์ที่ส้มแดงนะครับผม บางทีมันก็จะแอบหลอนนิดๆนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายที่กลัวสิ่งลี้ลับกลัวผีอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่ามันก็ส้มแดงแบบน่ากลัวเหมือนกันนะถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบ
สวยมาก สุภนีแกะกุ้งเองนะ
ไม่
ผมไม่แกะให้
ไม่
<laughs> บอกไว้ก่อน สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาเจ็ดคดช่วงนี้นะครับช่วงที่เข้าแบบเดือนกุมภามีนาเนี่ยยังพอผมว่ากางได้นะ ตอนกลางวันจะร้อนหน่อยนะร้อนแบบถ้าใครมีจัดเซตมาเป็น tarp ดีๆก็โอเคเลยครับของผมเอามาแค่เต็นท์อ่ะมันก็เลยแบบร้อนหน่อยกลางวันก็ออกไปหาซิ่งข้างนอกเอา หรือไม่งั้นก็แบบแนวเข้าไปกางในแนวป่าก็ได้ครับ
ช่วงกลางคืนนะครับผมในลานกางเต็นท์ของเจ็ดคดเนี่ย สรรพเสียงทุกอย่างที่เราได้ยินไม่ว่าจะเป็นเสียงนกเสียงแมลงเสียงไก่นะครับจะมีมาหมดทุกอย่างเลยแล้วพอถึงช่วงเวลาประมาณสัก4 ทุ่มนะครับผม
ตัว ที่รักมากี่ตัว
ทุกคนในลานกางเต็นท์ในวันนั้นเนี่ยเราจะได้ยินเสียงร้องจากอีกชายฝั่งของป่านะครับผม
ของเขาฝั่งนี้
ในป่านน 3-4ตัว
ของเรามันไม่ใช่แบบทุ่ง
ในป่ากี่ตัว
ไม่รู้
ในป่านั้นน่าจะ 3-4 ตัวตรงนี้ตัวหนึ่ง
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยมีฝูงช้างลงมากินน้ำนะครับผม
ของเขามันเป็นแบบทุ่งของเรามันกระจาย
ทุกๆคนในลานเนี่ยครับผมก็ลุกขึ้นมาเพื่อจะดูช้างนะครับผมต่างคนก็ต่างส่องไฟฉายไปดูเสียดายครับผม
เห็นอยู่เหรอ ไม่เห็น
มันมืด
เสียดาย พวกเราไม่มีกล้องตัวใหญ่ไปเพื่อจะบันทึกภาพมานะครับผมมีแต่กล้อง
มันไม่คม
GoPro กับ Compact
เนี่ยเห็นไหมเขาไม่มีแสงเลย
ซึ่งมันไม่สามารถจะโฟกัสไปที่อีกฝั่งหนึ่งได้เพราะระยะมันก็ไกลมากเหมือนกันพวกเราก็ฟังได้แต่เสียงนะผมแล้วก็เห็นภาพจากไฟฉายแค่นั้นพอก็ถือว่าเป็นธรรมชาติสวยงามอีกอย่างหนึ่งครับผม เมื่อได้เวลาพวกเราก็เตรียมตัวเข้านอนกันครับผมประมาณสักเกือบเที่ยงคืนได้แล้วก็ไปรอลุ้นพรุ่งนี้เช้ากันครับว่าจะเป็นยังไง สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพวกเราจริงๆตื่นกันตั้งแต่ตี 4แล้วเพราะว่าเสียงไก่ป่าเสียงนกกาเหว่ามาปลุกพวกเราตั้งแต่ช่วงนี้แล้วครับผมแต่ด้วยความที่เราขี้เกียจก็ขอนอนขลุกกันในเต็นท์ซะก่อนนะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาพวกเราก็นอนกันอย่างสบายนะผมแทบจะไม่ต้องเปิดพัดลมกันเลย แต่บางคนที่ขี้ร้อนหน่อยก็แนะนำว่าให้ติดพัดลมมาจะดีกว่านะครับผมจะได้นอนสบายเพิ่มมากขึ้น ในทริปนี้ครั้งแรกพวกเรานะครับตั้งใจจะมาเดินป่าชมวิวธรรมชาติด้วยครับ เส้นทางที่เราจะไปคือน้ำตกเจ็ดคดเหนือแต่ด้วยความที่ว่าช้างมาลงเมื่อคืนพวกเราจึงไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปครับกลัวจะเอกับเขานะครับผมก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับผมกลายเป็นว่าพวกเราไม่ไปละเตรียมตัวกลับกันดีกว่า บวกกับว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งนะครับผมตรงน้ำตกเองมันก็ไม่มีน้ำทำให้พวกเราไม่เข้าไปดีกว่าแล้วก็มาหันมาเก็บเต็นท์นะครับผมทานมื้อเช้าให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวกลับกัน ในทริปนี้พวกเราก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมในการหาที่นอนนะครับผมได้ฟังเสียงธรรมชาตินะครับ ก็ถือเป็นทริปที่ดีทริปหนึ่งเลยนะครับผมก่อนจะเข้าฤดูร้อนเต็มตัวนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายนะครับผมในทริปนี้นะครับผมพวกเราก็หมดไปประมาณเกือบ 2,000 นะครับผมเป็นค่ากินซะส่วนใหญ่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับทริปต่อไปพวกเราจะไปที่ไหนก็รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
We wanna chase the night, wanna dance to the light.